ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พ่อก็จะมาเล่าประวัตินักฟุตบอล ศุภณัฏฐ์ เหมือนตานะครับ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาฮีโร่ทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกซัดสองตุงช่วยทัพช้างศึก เบียดเอาชนะสิงคโปร์พร้อมดีกรีดาวยิงลีกเบลเยียม เรียกได้ว่าคนไทยทั้งประเทศมีความสุขกันทั่วหน้า หลังจากศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ 2 สาย 4 นัดที่ 2 ทีมชาติไทยบุกไปเอาชนะ ทีมชาติสิงคโปร์คาสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์แบบสุดมัน 3-1 คว้า 3 แต้มแรกได้สำเร็จ โดยนักเตะที่ผลงานยอดเยี่ยมเป็นที่ประจักษ์คงหนีไม่พ้นเจ้าแบงค์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ที่ซัดไป 2 ประตูแถมยังเกือบทำแฮตทริกได้อีกต่างหาก วันนี้ไทเกอร์จะพาทุกคนมาทำความรู้จักเด็กสร้างจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคนนี้กัน ประวัติศุภณัฏฐ์ เหมือนตาดาวยิงอนาคตไกลทีมชาติไทย ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาชื่อเล่นแบงค์เกิดวันที่ 2 สิงหาคม 2545 ปัจจุบันอายุ 21 ปี แบงค์เติบโตมาในครอบครัวชาวนาจากจังหวัดศรีสะเกษเจ้าตัวเริ่มหัดเล่นฟุตบอลกับพี่ชายต่างพ่ออย่างเช็คสุประโชคสารชาติ เพราะเพียงแค่เห็นพี่ชายเล่นจึงอยากเล่นตามเพื่อความสนุก ก่อนที่เขาจะผันตัวเป็นนักบอลเดินสาย แข่งตามรายการต่างจังหวัด หลังจากนั้นฟอร์มการเล่นของเจ้าแบงก์ก็ไปเข้าตาสโมสรดังอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ตัดสินใจดึงตัวเข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ในวัย 12 ปี ซึ่งที่นี้เองทำให้พรสวรรค์ของศุภณัฏฐ์ในตำแหน่งกองหน้า ได้เฉิดฉายยิ่งกว่าเดิมจนสามารถขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทัพซอกกาวได้อีกทั้ง ยังได้รับโอกาสลงสนามเป็นครั้งแรกในศึกไทยลีก 1ด้วยวัยเพียงแค่ 15 ปี 8 เดือน 23 วัน ก่อนที่เจ้าแบงค์จะได้รับโอกาสลงเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกที่เป็นการแข่งขันระดับทวีปเอเชียพร้อมกับทำสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุด ที่สามารถทำประตูในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปี 8 เดือน ผลงานของศุภณัฏฐ์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงเล่นทีมชุดใหญ่ทั้งหมด 143 นัด ยิงไป 32 ประตู คว้าแชมป์ไปอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ไทยลีก 3 สมัย แชมป์ไทย AF ครับ แชมป์ไทย FA ครับ 1 สมัย แชมป์ไทยลีกครับ 2 สมัย และไทยแลนด์แชมเปี้ยนครับ 1 สมัย ทั้งนี้ชื่อของศุภณัฏฐ์ได้ไปปรากฏเป็นหนึ่งใน 60 นักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามากที่สุดจากทั่วโลกในปี 2019 จากการคัดเลือกจากสื่อดังของอังกฤษอย่าง The Guardian และยังได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน AFF Award 2019 อีกด้วย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืม ก็ขอจบคลิปเปิดประวัตินักฟุตบอล ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาไว้เพียงแค่นี้ครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ